อ่ะคุณผู้ชมคะถือเป็นอีกหนึ่งลิเกสาวที่ตอนนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าหลายต่อหลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับสาวนุ่นเนตรชนกหรือว่านุ่นดำดงนั่นเองที่ว่าก่อนหน้านี้เองเธอได้มีการออกมาไลฟ์สดประกาศลาออกนะคะจากคณะลิเกของแบงค์ศรรามน้ำเพชรพร้อมกับมีการล่ำไห้พูดถึงคนในคณะอีกด้วยว่าไม่มีใครเนี่ยพูดกับเธอซึ่งบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่เธอได้มีการออกมาไลฟ์สดแบบนี้แล้วเนี่ยตอนนี้เองนะคะชาวเน็ตเนี่ยก็จับตามองในเรื่องราวของเธอเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวแล้วทีนี้หลังจากที่ว่าเธอประกาศลาออกแล้วคุณผู้ชมคะนี่เลยค่ะทางด้านของนุ่นดำดงเองก็ได้มีการนะคะออกมาไลฟ์สดขายของนั่นเองคุณผู้ชมแล้วทีนี้นะคะเธอเองเนี่ยก็ขับรถมากับคุณแม่สองคนเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่สู้เอามากๆงานนี้นะคะก็ทำเอาเหล่า เอฟ ซี แฟนคลับของเธอเองเนี่ยต่างมารอให้กำลังใจสาวนุ่นดำดงเยอะแยะมากมายเอามากๆคุณผู้ชมคะซึ่งนี่เลยคลิปดังกล่าวที่ขึ้นมานะคะก็คือว่า เอฟ ซี เองเนี่ยมารอเจอนุ่นตั้งแต่หกโมงทุกคนเป็นกำลังใจให้นะบอกเลยนะคะว่ากำลังใจเธอเนี่ยล้นหลามเอามากๆจริงๆค่ะหลังจากที่สาวนุ่นเองเสร็จงานนะคะก็ได้มีการเดินมาหาเหล่า เอฟ ซี แฟนคลับที่มารอให้กำลังใจเธอซึ่งก็คือคลิปนี้เลยที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละซึ่งบอกเลยนะคะว่าหลังจากคลิปดังกล่าวโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับรายอื่นๆนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์อีกด้วยเช่นกันคุณผู้ชมบอกนะคะว่ารักที่นางเป็นนุ่นเนตรคนที่รักเราก็มีคนที่ไม่รักเราก็มีอย่าไปเสียเวลาอธิบายให้เขาเข้าใจแต่จงให้คนที่รักเราเป็นยารักษาเราในยามที่เราเจอปัญหาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันจะดีขึ้นสู้สู้ฝากกอดเต้านุ่นด้วยนะคะการกอดเป็นอะไรที่รู้สึกอบอุ่นสู้ๆนะน้องนุ่นแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมคะยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันทั้งบอกนะคะว่าเจ้านุ่นได้กินข้าวได้นอนหลับบ้างไหมนะถ้าเราอยู่ใกล้เราจะไปรอให้กำลังใจน้องเหมือนกันจะติดตามทุกๆผลงานของพี่นุ่นตลอดไปนะคะคนดีคนเก่งซึ่งคุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่ากำลังใจของสาวนุ่นดำดงเนี่ยล้นหลามเอามากๆนะคะมี เอฟ ซี แฟนคลับที่คอยให้กำลังใจเธออย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็ว่าได้นะคะอ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปนะคะที่ว่าทางด้านของสาวนุ่นดำดงเองเสร็จงานปุ๊บแล้วก็ได้มีการเดินมาหาเหล่า เอฟ ซี แฟนคลับที่มารอเจอเธอตั้งแต่หกโมงไปชมคลิปความน่ารักน่ารักนี้กันค่ะ
มาหาเขารอตั้งแต่หัววันแล้ว ใช่ บอกบอกตัวเรา อย่าร้อง พี่จะบอกว่าเราอยู่